อ๋อี่บาซอที่่าน,น้ำลงอะไรน้ำเขื่อนตอนนี้เพ่นปิดอะไรพี่น้องปากทางเบลนี้น้ำก็เริ่มลงเนาะพี่น้องทางนี้ก็เริ่มลงคือการพี่น้องยแมน้ำมามาทางนองคำาล้พี่น้องไปบอกทรายมากาันไวน้คบ่าซอนเกิดมาเป็นลูกชาวนาจากพ่อแม่มารันดา สบายจีพี่น้องหมดสู่สู่คนเราเรนนี้พาสอนอยู่ที่บ้านดงควางเมืองหนองบกแขงคำามวนวทีนี้จะพาพี the the ่น <necessary> ้องเขาไปอัปเดตสถานการณ์น้ำคือเก่าเนาะวันที่ห้า สิงหาปีสองเดือนปีสองพันสห้า,หาหนเนาะเบิงน้ำว่าน้ำลงแล้วบอตอนนี้น้ำเซบางไฟสิไปทางบ้านลงบูนลงกระสินกับบ้านน้ำผุาผลโบโตกมา3ามซีมือแล้วพี่น้องน้ำเซฟบางไฟสิงลงหรือบอรหรือว่ยังคือเก่าเนาะติดตามเบิงน้ำกัน เนเส้นทางจากเมืองหนองบกหาเมืองเซียงไ่เนาะเราจะพื้นหาังก็ลงยางมาต่อยฮอดบ้านโขงฟางไก่หนองแสมาแล้วพี่น้องกำลังจะปูยางไกลถึงดตัวเมืองแล้วอนี้ประมาณปอะหนึ่งกิโลเมตรต่อเวลาการลงลงยางไม่ไหมพี่น้อง ยิังบมแดนบัานไหนเืรอสะดวกสบายแล้วพี่น้องบาดเนการเดินทางไปมาดีใจนะพี่น้องเขตนี้ในรอบปีก็ด้วลำบากพอสมควรโดยเฉพาะจากน้องภาคฮารงมพูมาเปีนสบายแล้วพี่น้องเ ไปล้ชิดพนองแซ่เราพี่นอ้องอ้าวโชน้ำยังเต็มอยู่น้ำยังมวัวยังลงซ้ำพี่น้องเลยเบืองสีข,ขาวๆข้างหน้านะน้ำยังเต็มพงหน้าอยู่เนาะทั้งเปลี่ยนทะเลสาบอยู่พี่น้องเลยอยู่ใกล้หนองแซ่อยู่ฝั่งทางเมืองขวาเนาะอ๋อที่บ้านสอที่ว่านน้ำลงอะไรโชว์น้ำใสค่าปลาเดี๋ยพี่น้อง ้ำยังไรอย่างไลเศษวังไฟยัยงพา,า,ยยา,านลงพักเรื่อเนาะน้ำเศษลงน้ำแกงก็ลงด้วยกันแหละพี่น้องยังเต็มพงนาอยู่แดี๋ยวก็เริ่มลงแดดจักหน่อยแล้วนี่เริ่มลงแล้วพี่น้องแต่ก็ยังหลายอยู่ อาาฝนโบรโตกนะเนี่ยฝนโโตกลงมาอีกย่านโบรโลงอยู่พี่น้องถำมยงหลายเด้อพี่น้องลงอยู่ลงน้อยเหีย่ยเท่านั้นมาสอนชิ่ว่าแห้งหมดเลยหมดแล้มาทายหลายมือแล้วเนาะ้ำยังเต็มคือเก้าอีเจ๊ปลาคือสีลาย พาปลาลองแซ่ปีนี้ทาเพิ่งเร้อพี่น้องอปลาลายแน่นอนปีนี้ือว่าปีหน้าอันนี้แหละปีหน้าปีหน้าได้พาปลาทา,างเมือง้า้กับท่วมือกันเลยน้ำดันเนาะ Ngocet xe bà Vương quá khảo ngỡ xe ngõ là ngõ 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 ơi Lượm lông là สามสี่มือก่อนเบาสอนมายังท่วมส่วนมันคขาเจ้าลายอย่น้ำก็เริ่มลงละแต่น้ำก็ยังขังอยู่เนาะใส่สาบเลยพี่น้องน้ำเขื่อนตอนนี้เพิ่นปิดอะได้พี่น้องเขื่อนน้ำเชิญสอง อสสรเมืองข้าวคนพิแต่วันที่หนึ่งสิงหาหุดอันนี้เป็นน้ำฝนพวกน้ำยังเต็มอยู่ลงกสินกน็นนาต่ยังเต็มอยู่น้ำเป็นทะเลสาบอีบรอนกัคือชิลงแง้รพี่น้อง าจะอยู่บนเรือเนาะเราเอาเป็นจะพายเรือหาปลาอดบ้านตรงบูนแล้วเนี่ยตรงบูนวิลเลจบ้านใหญ่บ้านดังอยู่ในเมืองหนองบ,บเกเขตบ้านตรงบูนหน้าค่ำหนองคำในเป้นขูดยางสำเร็จเงียบห้อย ความโตเมืองพลราบาเนี่บ้านองบุญเนาะเพราะว่าเป็นบ้านใหญ่เป็นบ้านที่จเจริญพัฒนาหลายมี่ยู่สามวัดองบุญน้อยวัดนึงองบุญใหญ่วัดนึงแล้วก็วัดป่าสีโพธรประพูนอาหนาบ้านองบุญกำลังเชียวงามตอนนี้พี่ท่อง โซนแคมทางเะเทศหน้าดำววาโซนภาคธงหรอวาทางหน้าทา่หลายกเฮ็ดหน้าว่านหอวาหน้าผายหลว่หน้าพ่วกเส้นทางไปบ้านดงกระสิูยางเยาห้อยไี่น้ง ไปหอด้านดรงกสิณยาดรงกสิณหาดนำปุกยังพันให้ปลูกตอเชียยังเป็นทะเลสาบอยู่ที่น้องบ้านดรงกสิณคือเก่าน้ำลงอยู่ใจลงยังบ่หลบริเวณหน้าวัดน้ำก็ยังเต็มอยู่เนาะ Village Bandung, Cassin, Bandung. I'm young Tim, you Lem long lap, you know, Lem long lao, Lem long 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 young, for life, for Bandai. Talk a lương thai, น้ำท่วมคังโดนน่าจะได้แล้วประมาณสองสองทิศหรือวา่าทิศปลายนต้นเข่าเริ่มตายแล้วมันแสน้ำโดนพน้นปากทางเบลนี้น้ำก็เริ่มลงเนาะพี่น้องข้างหน้าคือวัดบ้านดงกระสินวางพนจาดงานศพผู้บา่าผั้่าเห็นชาวแข้งเฮมีแข้งเฮือร้อมไดมีแข้งเฮือแขวงวัดจดากใส่งานศพหรือว่างานทรงสาร อุบาในวัดดีใ,ใจน้ำพี่น้องไอ้น้ำเซบังไฟเริ่มลงแล้วเนาะเริ่มเห็นยอด้นเา่าละโบนานเกินล่อเนาะน้ำก็คือสิงอยู่ดอพี่น้องแต่มันค่อยลงเลยเมื่อเรารับน้ำแล้วเริ่มลงอริงจพี่น้องเห็นหอยมันละหอยน้ำายู่ว่าลงประมาณประมาณเครื่องแมดเนาะ ลงประมาณเชิงแม่นกระสอดมาสามมือก่อนฮะนี่น้ำเกือบล้นล้นทางนี่ก็ได้เอากระสอบมาตานไว้เนาะอนนี้น้ำก็เริ่มลงหลายแล้วประมาณเชิงแมทคือว่าเนี่็นหอยน้ำเนี่ยน้ำโบลายข้ามทางแล้ว บ้านทำพุกบ้านาทำเฮียงออกบ้านยางคำข่อะไะพี่น้องกูมออดท้ายบ้านส่วนยาพารากหลายบ้านนงกระสิน มันเริ่มลงพฤกษ์การพี่น้องโอ้ดูว่ามีแนวโน้มดีๆเนาะเนี่ยเ,เริ่มเห็นต้นเข้าเห็นปลายเข้าแล้วเนี่ยน้ำเริ่มลงพี่น้องก็เห็นต้นเข้าที่ต้นเข้าตายขนาดนึงเหมือนต้นเข้าตายพี่น้องมันถูกแซ่น้ำโดนพดโอ้เป็นตาเสียดายว่ะเริ่มลงแล้ว เริ่มเห็นปลายเข่าละแเดี๋ยวพาทางเบืองซ้ายผันน้ำผันหลเลวพี่น้องหมดเียน้ำมาจาทางไร่แบบนียพาทางเบืองขวาน้ำเริ่มลงแล้วเนาะแต่ว่าทางซ้ายผนน้ำผันหลเลยมาวันนั้นคือเวลาป่านนี้เลยเดี๋ยวบ,บ่าสอนลงเบามอเตอร์บาน้ำเริ่มลงแล้วพี่น้องเริ่มเห็นต้นเขา่าต้นเขา่เขายอดเข่าแล้ว ดีใจนำพี่น้องซาบานเนาะแต่ว่าฝากเบื้องขวาในน้ำผัดคือยังขึ้นสูงอยู่เนาะน้ำทางเบื้องขวามาเมื่อนั้นคือบุหรา,า่สาบเนี้ยังเป็นทะเลสาบอยู่เนาะ วยาแม่น้ำมามา,มาทางหนองคำเลยพี่น้องเพื่กนทางหุ่นวายน้ำขึ้นเอาดีพี่น้องทางฟ้าเพิ่มควายน้ำเซมันออก มันไหล o อ e r f l o พี่น้องทาง้าเพื่องขวานน้ำขึ้นอะไรตามพี่น้องชาวบ้านตรงนี้ไปเบิ่งทางบ้านน้ำพุ๊บเห็นอะไรบ้านน้ำพุทางสองสามมือค้อนเนี่น้ำไหลท่วมทางหน้าวัดนาำโดนฟังแล้วเนาะตอนนี้เรารับน้ำของก็เริ่มลงอะไรลงประมาณเครื่องแมตร ยังลายอยู่เนาะสองข้างทางเป็นน้ำมดพี่น้องไหลมาตึกเบ็ดบางหาปลาเนี่ซ้ำีหาวันนี้เป็นประตูน้ำเนาะวอนปิดเปิดน้ำระดับน้ำเซเริ่มลงพี่น้องเห็นหอยน้ำแล้วเนาะเป็นแนวโน้มที่ดี ้นฟังอยู่ปากทางเมืองไซยัยพี่น้องป้าน้ำมายทางไดพี่ลึกเลยนะน้ำเซวบางไฟล่นฟังเฮียมห้อยวันนี้มันตามแน่ฟังนั้นเป็นบ้านบึงเซเมืองไซบุรีนี่พี่น้อง ฝ่าเป็นุคูนทางขึ้นนี่ที่ว่าน้ําไหลน้ําจะไหลเข้ามาเลยเนาะจะไหลเข้ามาทางธงนาเลยฝ่าเป็นคูนทางขึ้นมันสูงน้ําไหลเข้าบ่ได้แต่ว่าก็เจ้ากระออสอบทรายมากันไว้อยู่น้าานําม,มาทางหนองพรมมาทางห้วยวายเพราะอะเบิ้งเบึงนี่พี่น้องน้นนําฝนน้าห้วยน้ําห้องเนี่ยเนาะไหลมาร่วมกันบวกกับน้าเซวังไฟดันขึ้นมา บ้านน้ำผู้ละะหาเจ้าพ่ท่นได้ไหลผ่อมทางดอกเบนนี่ยต่ว่าเพิ่นตันไว้ก่อนต่อทางบ้านน้ำผู้พี่น้องบ้านพี่น้องทนเทาผาภูไทยยูโครงกาข้ามกับบ้านบึนเซแขวงไซบุรีแขวงสวัรคิเ์เกต น้ำพุแล้วบ้านบางใหญ่ก็บ้านใดบ้านติดแอมเซ่พังไฟนะนี่ก<ๆ>็น <Copy. S 2> ้ำเซ่ไหลเข้ามาพี่น้องมันล้นฟางแล้วขอมาท่วมสวนข้า ำเซบางไฟเนี่ยเบาสอนผู้มาเนี่ยก็มีน้ำยมเลยน้ำยมอยู่เมืองยมราชนี้น้ำน้ำพะนังมีหลายพานอยูเมืองบัรพาสายเซน้อยมีหลายพานเมืองวิราบุรีแล้วก็บเมืองใต้บัวทองก็มีสายน้ำอื้อที่ น้ำพุแล้วพี่น้องนี่เป็นวัดวัดพระน้ำพุนี่งามเลยโดยเฉพาะประตูโค้งเป็นตกแต่งงามเนาะ น้ำท่วมเรียบร้อยน้าวัดน้ำลงอ่ะนี่นเอ,อเริ่มลงแล้วดีใจน้ำดีใจน้ำเริ่มลงแล้วมาเมื่อใดยังบ่ท่วมท่วมเพียบห้อยเนะงหน้าแล้วก็สอบทรายมาตันทางละ,ะก็น้ำลงแล้วพี่น้องทางไปบ้านหาดทำเพียงสอบใส่บ้านยางคำ อ้อวันสองสามมือควนเน่ยประมาณวันที่สองเนาะน้ำไหลไหลทวนทางนี่แล้วก็สอบทรายมาการไว้เนาะไหลเข้าบ้านพี่น้องโอ้โหตัวานากก้สมควรมาทางบ้านน้ำผุ ยาวเหยียดเลยเหน้ำไหลท่วมทางเนี่ยขอาสอนมาเมื่อนัร่ยังไปได้พี่น้องตามท่วมแล้ว ทำแล้วเนาะหมดเลยมีก็สอบสายกันมันสิตามแต่หน้าวัดมหาบอนนี่แหละกลายบ้านมานนได้ยังไปแต่ฝนยุดเราพีนะ่น้องมันฝนบ่ิยุดนี่ปภาพกโดยากจะขึ้นสะพาพเลย ทางเก่าพี่น้องคัออาพี่ดองเขามาอัปเดตเบ้งางสถานการณ์น้ำเซบังไฟเนาะดูว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นน้ำเริ่มลงฝนกับโดตกแต่ว่าเมืสอสวนเมืองขาวในท้ายเดือนแปดจะมีพายุมาอีกเลยมาแต่ทางบริษัททะเลจีนใต้ผ่านานเวียดนามมาลาวล้วก็ไปไทยก็ว่าฮอตตอนนั้นน้ำเซก็งขิลงหลายแล้วละ่ะ แต่ว,ว่ายัางฝากลางเบื้องนี้เด้อพี่น้องน้ำยังมาเรืร่อยๆเนาะน้ำหลกว่าเก่ายังบลงได้ไงเบื้องนี้มือายของพี่น้องชาวบ้านก็ได้อาไว้แค้มทางละวบัดนี้เอาไว้กองตะ,ะลางเพื่อนกองตะลางเสียงหน้าบุได ตาขี้เหี้ยหาป่าพี่น้องใส่มองป่าโซ่งสีลายรอท่าอีบอดนอนน้ำก็คือสิ่ลดลงละพี่น้องเลยเอากับฝนบวบตกล้องมานี่ในการคลิปภาพบรรยากาศบ่าวสอนพาพี่น้องรอเพิ่งสถานการณ์น้ำเซบังไฟนะสู้ๆไปนต้องการพี่น้องเลยมาฮ้อนี่บ่าวสอนขอบพี่ชิปในวัยซัมนี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่ขอขคบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาดี่ตามรับชมเยอะสำหรับคลิปนี้สบายดี